ในช่วงผ่าประเด็นดังวันนี้นะคะมาดูเรื่องของการเมืองค่ะกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐนะคะตอนนี้คอการเมืองต่างก็จับตาค่ะว่าบิ๊กป้อมจะเอาอยู่หรือเปล่าหลังจากที่อีกฝ่ายเดินเกมขอเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคก็คือร้อยเอกธรรมนัสนะคะหลังจากนั้นบิ๊กป้อมจำเป็นต้องใช้ไม้แข็งค่ะขู่ว่าจะลาออกหากยังทะเลาะกันไม่เลิกคอการเมืองก็จับตามองต่อนะคะว่าไม้แข็งออกมาแบบนี้แล้วจะเอาอยู่หรือไม่เพราะว่าวันนี้ยังคงต้องติดตามค่ะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเราไปดูความคิดความเห็นของคนในพรรคเขามองเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างไปฟังเสียงพร้อมกันค่ะ
ก็ปรับเปลี่ยนมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคเลือกหัวหน้าพรรคใหม่เลขาพรรคใหม่ เขามีการเลือกกันมาตลอดเพื่อการปรับเปลี่ยนต่อ ปรับสมดุลของการเมืองปรับความสมดุลของสถานการณ์บ้านเมืองมันเรื่องปกตินะครับวันนี้เราอาจจะเป็นคนที่ดีหรือคนที่เหมาะสมแต่วันสถานการณ์บ้านเมืองอีกอย่างมันอาจจะไม่ใช่เรามันก็เรื่องปกติถูกไหมครับผมก็เป็นหนึ่งในเสียงของกรรมการบริหารพรรคหนึ่งเสียง เราก็ถ้าเราเป็นแล้วเราไม่สามารถพูดไม่สามารถพูดหรือในการที่จะออกเสนอแนวคิดได้เราก็ไม่ควรที่จะเป็น
ตอนนี้ยังไม่เป็นไรแต่ถ้า นานไปกว่านี้ก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งมันคงตอบ สั้นๆง่ายๆไม่ได้นะเพราะว่า เรื่องมันคงต้องใช้เวลาในการที่จะ พูดคุยแก้ปัญหากันอะนะคงใช้เวลามันก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะมันไม่ใช่สูตรสำเร็จนะมันมันก็แล้วแต่ กรณีอันนี้ก็ว่ากันไปตามสถานการณ์
ส่วนส่วนตัวเห็นด้วยไหมคะกับการที่ร้อยเอกธรรมนัสยังคงนั่งเลขาธิการพรรคต่อไปอะ
ส่วนตัวก็คงไม่พูดอะไรนะไม่ไม่พูด คงไม่พูด
เพราะว่าเราขับเคลื่อนไม่เอ่อเหมือนทำนองว่าขับเคลื่อนให้เปลี่ยนตัวเลขามาตลอดอะค่ะอันนี้ส่วนตัวคิดยังไงอะคะเพราะกระแสข่าวตอนนี้เหมือนร้อยเอกธรรมนัสยังคงอยู่อะ
ไม่ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้อันนี้นะ
ก็สรุปออกมาก็คือว่าคือความขัดแย้งเนี่ยมัน มันก็ไม่มีอะไรหรอกถ้าเราไม่ไปขยายอย่างวันนี้ถ้าเผื่อถามผมก็ก็ตอบว่าไม่มีอะไรละน่าจะจบหมดแล้วถ้าเผื่อคิดว่ามันไม่มีอะไรเลยก็ก็มันก็ไม่มีอะไรเลยก็ทำงานกันต่อไป
แต่มันสนิทใจไหมคะกับการทำงานกันต่อไป
มันก็ต้องสนิทแหละมันก็ทำไงได้วิวัฒนาการเดี๋ยวนี้ อะไรที่ มันลาวหรือมันอะไรก็มีตัวเชื่อมตัวประสานก็คงไม่มีอะไรหรอกเราก็ไม่รู้หรอกอนาคตอะไรมันจะเกิด เกิดก็คอยแก้เอา
ถ้าเป็นอย่างนี้ใครคือตัวปัญหาที่แท้จริงคะในสายตาของท่าน
ไม่ทราบผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อย่าไปโทษใครเลยวันนี้ ก็ ก็ทำให้พวกเรารักกันมากขึ้นปรองดองกันมากขึ้นแล้วกัน
ทั้งสามท่านก็คือกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้เมื่อเช้านี้นะคะเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐที่จะเริ่มขึ้น ส่วนความเคลื่อนไหวของหัวหน้าพรรคก็คือบิ๊กป้อมค่ะเมื่อเช้านี้พลเอกประวิตรก็มีการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะคะถามบิ๊กป้อมว่าจะมีการปรับโครงสร้างพรรคหรือไม่แต่ว่าบิ๊กป้อมนั้นไม่มีการตอบคำถามนักข่าวนะคะมีรายงานว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดินทางเข้าไปพูดคุยไปพบท่านประวิตรในห้องรับรองเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ โดยพลเอกประวิตรบอกว่าจะมีการปรับโครงสร้างพรรคอย่างแน่นอนแต่ว่าที่ปรับนั้นจะไม่มีการแตะในส่วนของตำแหน่งเลขาธิการพรรคของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะเพราะบิ๊กป้อมบอกว่าไม่อยากให้เกิดแรงกระเพื่อมภายในพรรคท่านบอกแบบนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้มีการรายงานว่าบิ๊กป้อมขู่ว่าจะลาออกระหว่างการหารือกับสมาชิกพรรคในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะคะโดยบอกว่าถ้ายังไม่ยุติข้อขัดแย้งกันในพรรค บิ๊กป้อมบอกว่าพวกคุณไปฟังความข้างเดียวกันถ้าไม่เอาธรรมนัสแล้วจะเอาใครเขาทำงานได้ทำงานเพื่อพรรค แล้วใครจะทำงานคนอื่นเป็นคู่กรณีของเขาถ้ายังไม่เลิกทะเลาะกันเดี๋ยวจะลาออก ใครอยากมาเป็นก็เป็นเลย นอกจากคำขู่ดังกล่าวแล้วยังมีสมาชิกพรรคคนหนึ่งถามบิ๊กป้อมต่อนะคะบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าท่านนายกไปตั้งพรรคใหม่ แล้วจะทำอย่างไรปรากฏว่าบิ๊กป้อมตอบว่าถ้านายกตั้งพรรคใหม่ บิ๊กป้อมก็บอกว่าเดี๋ยวจะเลิกเล่นการเมืองไม่เล่นแล้วค่ะ คราวนี้บรรยากาศในการประชุมกรรมการบริหารพรรคที่เริ่มขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีคณะกรรมการบริหารพรรคที่ทยอยเดินทางมาร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์คุณสัมพันธ์มยุโซะคุณสรวุฒิเนื่องจำนงคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุชาติชมกลิ่น คุณไพบูลย์นิติตะวันคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์และก็คุณสันติพร้อมพัฒน์ ส่วนพลเอกประวิตรเดินทางมาพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสค่ะและอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์นฤมลนะคะคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญญิกของพรรคเดินทางมาพร้อมกัน ด้านร้อยเอกธรรมนัสนั้นนักข่าวพยายามที่จะสังเกตสีหน้าสีตาค่ะว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างก็พบว่าดูค่อนข้างเครียดนะคะไม่มีการพูดใดๆไม่มีการทักทายใดๆกับสื่อมวลชนค่ะก่อนที่จะเดินทางขึ้นลิฟต์ไปเพื่อที่เข้าประชุมทันทีนักข่าวไปถามบิ๊กป้อมนะคะว่าท่านคะจะลาออกจริงหรือเปล่าถ้าปัญหาไม่จบปรากฏว่าจังหวะนั้นค่ะบิ๊กป้อมหันมามองหน้านักข่าวพร้อมกับตอบอย่างมีอารมณ์นะคะว่าที่ไหน ก่อนเดินเข้าไปที่ทำการพรรคทันทีไปดูจังหวะนั้นกันค่ะ
ดีค่ะหัวหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรองสวัสดี
หัวหน้าสวัสดีครับ
ท่านหัวหน้าสวัสดีค่ะ แน่นแฟ้นดีนะคะท่านขาการประชุม
เมื่อวานเห็นมีบอกว่าจะลาออกถ้าเกิดทะเลาะกันท่านรอง
ที่ไหนวะ
ไม่มีใช่ไหมครับท่าน ไม่มี ไม่มีใช่ไหมครับท่าน
หลังจากการประชุมไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะบิ๊กป้อมเดินออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะแม้ว่าสีหน้าหลังการประชุมนั้นจะไม่ดูเคร่งเครียดเหมือนกับในช่วงแรกก่อนการประชุมเนี่ยนะคะแต่ว่าระหว่างที่ตอบคำถามนักข่าวเรื่องของปัญหาต่างๆภายในพรรคพลังประชารัฐ นักข่าวก็สังเกตว่าบิ๊กป้อมนั้นดูท่าทางค่อนข้างจะเกรี้ยวกราดแต่ยืนยันนะคะว่าทุกอย่างนั้นเรียบร้อยแล้วทุกตำแหน่งยังคงเหมือนเดิมส่วนจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในครั้งหน้าหรือไม่นั้นบิ๊กป้อมตอบว่าก็แล้วแต่คุณจะคิด คราวนี้เมื่อถูกจี้ถามถึงตำแหน่งของร้อยเอกธรรมนัส บิ๊กป้อมตอบว่ายังไงบ้างไปฟังเสียงพร้อมกันค่ะ
สรุปว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ยังเป็นเลขาพรรคต่อไปใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงจะถามอะไรอ่ะ
แล้วแล้ววันนี้ที่ประชุมมีการพูดคุยเรื่องโครงสร้างอย่างไรบ้างคะ
อ๋อพูดพูดเรียบร้อยเดี๋ยวให้โฆษกเขาชี้แจงนะ
แล้วมีการปรับให้แต่ละคนเขามีบทบาทเพิ่มเติมไหมคะท่านรองค่ะ
ไม่เอาเท่านี้เอาเท่านี้เอาเท่านี้เท่านี้พอแล้ว ถามอะไร
บิ๊กป้อมยังยืนยันด้วยนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐจะทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีได้อย่างแน่นอนโดยนายกรัฐมนตรีกับร้อยเอกธรรมนัสไม่มีปัญหาเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนนายกจะสนิทใจที่ต้องทำงานร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่ เรื่องนี้พลเอกประวิตรบอกว่าไม่มีอะไร ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสก็ออกจากพรรคเดินทางออกจากพรรคไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ สีหน้าท่าทางยิ้มแย้มค่ะอารมณ์ดีไม่เหมือนกับตอนที่เดินทางมาตอนแรกนะคะคุณธรรมนัสบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญแล้วก็จะแวะไปทำธุระที่ร้อยเอ็ด พร้อมกับบอกด้วยว่าบรรยากาศการประชุมไม่มีการทะเลาะกันแล้วก็มีการชักชวนนักข่าวด้วยนะคะเหมือนแซวๆนักข่าวด้วยว่าไปด้วยกันไหมก่อนที่จะเคลื่อนรถออกไปทันทีค่ะ